สวัสดีครับ คันนี้เรามาพบกับ Triumph Thruxton R หนึ่งพันสองร้อย นะครับ คันนี้รถจดทะเบียนปี สองพันสิบหก นะครับ อันนี้วิ่งมาแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง กิโลนะครับ รถวิ่งน้อยมาก สภาพสวยกริบเลยครับ
แรงมีเรี่ยวแรงให้ใช้
อันนี้มีของแต่งนะครับ มีชิวหน้าแต่ง ลองฟังเสียงกันดูนะครับ รถสวยจากร้าน เค ที Pro Superbike ครับ